ครับสวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ จะมาสอนวิธี การปลูกนะครับ ผักหวานป่าโดยไม่ต้องใช้ต้นกล้าหรือไม่ต้องใช้เบี้ย เราใช้เมล็ดเลยนะครับ คือเมล็ด ที่เราเก็บมาจากต้นนะฮะ ลูกที่สุกแล้วผ่านกรรมวิธีเอาเปลือกออกเอาวุ้นออก นะฮะล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ผึ่งแห้ง เป็นแบบนี้นะครับ ผึ่งแห้งเป็นที่เรียบร้อย เราจะนำมาปลูกเลยโดยไม่ต้องเพาะนะครับเป็นต้นกล้าหรือเบี้ยนะครับมีวิธีการทำดังนี้นะครับสวนของผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีนะครับ ขั้นแรกเราก็เลือกพื้นดินที่ เราจะปลูกที่เราจะปลูกนะครับเลือกพื้นดิน แล้วเราก็รดน้ำนะครับให้ดินนั้นชุ่มๆนะครับ ให้ชุ่มชื้นลงไปนะครับ คือให้ดินมันอ่อนนะครับให้ดินมันอ่อน สำหรับ กดเมล็ดผักหวานป่าแต่ถ้าดินแข็งนะครับ เราก็ใช้ ไม้แหลมๆไม้แหลมๆก็ได้นะครับ ทำให้มันร่วนซุยนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ พอเรารู้ว่าดินอ่อนแล้ว เราก็นำเมล็ด ผักหวานป่าที่ผ่านกระบวนการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออกแล้ว ผึ่งแห้งแล้วมาปลูกจะปลูกด้วย1เมล็ดหรือ2เมล็ดก็ได้นะครับอันนี้ผมจะลองปลูกให้ท่านดูสัก2เมล็ดนะครับ เราก็นำเมล็ด ผักหวานป่านะครับวางขวางนะฮะวางขวางแล้วกดลงไปอย่างนี้นะครับแค่นิดหน่อยนะครับ กดลงไปแค่นิดหน่อยนะครับแค่เสมอผิวดินนะครับเสมอแค่นี้ครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไม้ นะฮะ เพื่อทำร่มเงาให้เขานะครับ แบบนี้นะครับ ปักเป็นรูป พีระมิดนะฮะ3หลัก นะครับ เพื่อ สมมุติว่าเป็นร่มให้เขา นะครับบางสวนเขาใช้เข่งนะครับแต่เราไม่ต้อง เราใช้สแลนนะครับสแลนที่เราเตรียมมาแล้วครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะครับ นะเราก็มาบังเพื่ออำพรางแสง ก็หลอกเขาว่าอันนี้คือเป็นแสงเป็นร่มเงานะครับเพราะผักหวานป่าต้องการพืชพี่เลี้ยงอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มาคุมแบบนี้ สามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ครับ เสร็จแล้วเราใช้ นะฮะ เราก็ใช้ลวดปิ้งไก่นะฮะลวดที่ปิ้งไก่นะครับ ผูก นะฮะ นี่ฮะผูกแบบนี้ครับผูก ง่ายๆครับวิธีการทำนะครับ ยิ่งทำทุกหลุมเลยยิ่งดีนะครับ ทุกหลุมเลยยิ่งดีนะครับ นะฮะ แล้วผูก นะฮะมัด แบบมัด ไก่เลยครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้บ้างนะครับ รอบเลยนะฮะมัดรอบเลยกันมันโยกมันคอนนะครับแบบนี้ฮะ นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวกล้องลองมาซูม ดูข้างในนิดนึงครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะนี่คือขบวนการปลูก ผักหวานป่าโดยไม่ต้องใช้เบี้ยหรือเมล็ด ประมาณสัก2 สัปดาห์เขาก็จะแตกเป็นขลิบยาวแล้วก็ รากก็จะเริ่มงอกลงดินนะครับ ประมาณ2 เดือน ยอดก็จะแตกขึ้นมา รดน้ำทุกเช้าวันละครั้งครับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็มี วิธีการที่มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 081-285-7615 081-285-7615 ครับสำหรับวันนี้ ก็มี อะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับขอบพระคุณมากครับกราบสวัสดีครับ